ก็สวัสดีด้วยนะครับ ผม GumballTH กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กับเกม Blue Archive กันเลยนะครับผม แล้วก็คือโหมด ชาเล่ Happy Valentine กันนะครับผม ก็ไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์แบบนี้หรือเปล่านะ มันก็ไม่ใช่วันที่ สิบสี่ เดือนกุมภานั่นแหละนะ โอเค เราจะมาเล่นนะครับ โอเค ผ่านไปหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็จะสู้กันยังไม่หยุดยั้งเลย แล้วมันคือมันยังดุแรงนะครับ ไม่ใช่แหละ นี่ไง มาดี เอานี่มะ แล้วก็ดูก็เจอ อ่ะ ลบให้หนังสือให้มันชิ้นๆ ใช่มันลบอย่างปลอดภัยอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้ อยู่ให้จุดแบบนี้นั้นนะ โอเค เออ ใช่แหละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มมันเลิศก่อน
あなたに
โอเค เรียบร้อย อ่ะปลา เออ นี่ เออ เดี๋ยวมันเจอดูแน่ โอเค เอานี่ เอาเลย รวด เออ ดีละ แล้วก็ดีมันยังไม่ได้ โอเค นี่ไง เอาเว้ย เอา ยังไม่อยู่ อ่ะ เอานี่ไปเลย เอาเลยนี่ไง แม่ เสร็จ เอาดีเลยมะ อ่ะฮ่า
簡単な任務でした。
แล้วก็เรียบร้อยเลย จริงๆนะ
Wow.
คำมันคือดุเลย ไม่ได้หรอ ใช่แล้ว โอเค ก็ดี เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะฮะ แม่ โคตรได้เลยจริงๆ
パトロール
โอเค
さ。
แล้วต่อไปด่านที่สาม ใช่ อันนี้แหละ เอางี้วะ เดี๋ยวจะมาร่านเริ่มต่อก่อน ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ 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 ไม่ได้หรอก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน ไม่ได้เรื่อง โอ้โหย มันคือปกติมันคือดุนั่นแหละ เอาจริง อ่า ข้ามถนนมาเหมือนเดิม โอ้โหย ชิบหาย แล้วมึงจะเจอกู เอานี่ แต่เลเวลกูไม่ได้หรอก เออ ใช่
今です。
เอานี่ไป อ่า เรียบร้อย
移動します。
เอาเว้ย ให้มันรอให้มันเยอะแยะชิบหายเว้ย แล้วมึงจะอัดลงคลิปได้ยังไงวะ
バイクでしょう。
เอาไว้เอาไงไงเอาไง จะบ้านะไม่ได้เรื่อง โอเค เอานี่เว้ยเอาใช่ เออเว้ย เออเฮ้ เอาวะเอางี้ แต่มันคงดูธรรมดาธรรมดาใช่ เออป่าเลย เออใช่เอาเพิ่มเรือมาใส่แหละ เอา แม่งโอ้ยตาย โอเคตายอีกรอบนึงเชยชิบหาย เออ ไม่ดีเลยไม่น้อง ผมไม่พูดเลยไอ้น้องเอ้ยไม่ได้แล้ว แล้วมันจะเต็ม มันเมมไหม มันมันเยอะไม่ได้หรอก ให้พื้นที่มันลดลงให้เหลือแค่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะให้มันพื้นที่ นั่นแหละไม่รู้ว่าจะเสีย ใช่
パトロールめんどくさ。
อ่ะเรียบร้อย โอเค มาเจอดีนะ ใช่นี่แหละ แต่ที่ยังสนุกนะก็ ใครๆก็ชอบดีอยู่เลย จริงๆนะไม่ได้ไม่ได้หรอก เออใช่ แต่อย่างน้อยมันก็พลาด จริงนะ โอเคมาอีกดีเลย เอาเลยเอาเลยมาดีมาดี
すぐ行きましょう。
เอาวะ เออแม่งไอ้ดีเลย ไม่คุ้มไม่ดีนะ เอานี้ไปกินให้มันแลกเต็มแม่งเออใช่ เอาเว้ย อ่ะ ไอ โอ้ ให้มันยิงรั้วสันในโอ้ย อย่านะอย่าโอ้โหย ไอ้ทิ้งทิ้งระเบิดเออเสีย โอ้ย ตายแล้วก็ดีแหละโอ้โหย เอาเอาเอาดีดีดีเดี๋ยวโอ้ยหลบ หลบเกือบพลาดเออใช่ เว้ย อ่ะฮะตายก็ยังไม่สมบูรณ์ซะเถอะมา เอาดีเอาดีนะ
こっち見んな。
โอเคเคลียร์มันก็จบผ่านยังเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยว เฉยอะไรกันวะ ดีจะตายทำเพื่อ
今日も忙し
โอเค
そうだね、先生。
ได้อยู่เท่าไหร่ละเนาะ มันเก็บก่อนเก็บก่อนเอาเอาเอาพลาดพลาดพลาดเอาโอเคโอเคไม่เป็นไร
さっき買ってきたんだけど、チョコドーナツでも食べる？
อ่าด่านที่ห้าแล้วก็เลเวลสี่สิบห้านะมันก็ง่ายอยู่นิดหน่อยนะ แต่คงสมองมันจำอย่างโง่นั่นแหละ ให้ตายไม่ได้ มาอีกแล้วโอ้ ป่าเนี่ยนะคุณมาเจอดีหน่อย เป็นไง เอาเว้ยเอาเว้ยแม่งกวนตีนเลยเนี่ยโอ้ยตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่มเลือดก่อนอีกสักนิดนึงก็ดีละไม่ได้เลย เอาวะ เอาทิ้งเลยเอาเลยมันมาอีก ตามวะ ตามมะ แล้วมึงจะรู้เออใช่นี่ เอาเอา
前方へ
เอาเลยเอาเลย โอเค
ここからはあなたに
เอาดี ข้อดีข้อดีเลย เอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะ โอเคแล้วก็จะกังวลเองก็เลย
先行
เออดีละ เอา เสร็จ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ดีนะ อ่ะฮะ เรื่องปลอกไว้เข้าปากเออใช่
こっちにいいな。
โอ้โห คุณภาพก็ดีแล้วไม่ได้ แต่ภารกิจมันสำเร็จจริงๆใช่ วะ เอา โอเคเหลือแค่อีกสองก็พอแล้วโอเค ยังเหลือแต่ด่านที่หกกับเจ็ดใช่เปล่านะ
今日も忙しそうだね、先生。
โอเคเคลียร์ก็จบ อ่า โอเค
さっき買ってきたんだけど。
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบโอ้ยตายแล้วไม่ชิบหายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เราจะพลาดไหมไม่ได้พลาดหรอก ก็แค่กลัวแวง เด้อ มาดีอีกแล้วเด้อเจ้าโง่เจ้าพลาดแหละนี่ไง เอาวะ ทิ้งมันให้เบิดเลย หมดซักเถอะโอเค จบยางสักทีเออใช่ อ่ะให้เพิ่มเลือดให้สูงสุดอ่ะเสียงลงโอเค ไอ้ไอ้ โอ้ย พาทำมันสู้เลย โอ้ย เอาเว้ย เอาจริงนี่ไงเอ๊ะ
先行
เอาเลย เอา
諦めないでください。
เออดีเว้ยนี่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  อย่ามากวนโมโห โอ้ย
皆さん、
ตายละ
どうしてください。
ไม่รู้ว่าสั้นไม่ดี
閃光弾。
ไม่เหมาะไม่เตรียมเออ อ่าฮะใช่นี่แหละ
お疲れ様でした。
จริงนะก็ไม่ได้ แต่อยากได้รางวัลยังได้รางวัลน่ะโอ้ยชิบ เป็ด ก็ดี โอเคดาวที่เจ็ด อีกตารอบก็พอแล้วโอเค
今日も忙しそうだね、先生。
เอาล่ะทีนี้ก็รอบสุดท้ายใช่นี่แหละนะ
買ってきたんチョコ。
อ่ะฮะ แล้วมันจะเจอกูพลาดไหม อืมฮึก็ดี อ่าไออีกรอบแล้วก็พอละเออเฮ้ยใช่เนี่ย
安全してしまいましょう。
เริ่มต้องใจเย็นๆให้สติอารมณ์ยัง ไม่ได้หรอก เออใช่อะนะ
もっと
เออเออใช่ใช่ใช่
諦めないでください。
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โจนดีจนได้ โอเค แล้วก็จุดมุ่งมาให้สุด อย่างไม่ได้นี่ไง
閃光弾。
อ่ะฮะ นี่นี่ไอ้ไอ้เอ้ย เอา ให้มันลุกข้ามไปก่อนเลยเว้ยไอ้ เอา นี่ไง แล้วก็ไม่นัดไม่เตรียมเอ้ย ไม่ได้นัดหมายแหละ เออ
ここからは
<laughs> ดีแหละโอเค แล้วก็สมบูรณ์ดังเรียบเรียน เออดีละเอาเลยนี่ไง อ่ะ ว้าย เอาไป
閃光弾を。
เออดีละ โอ้โห ขาดดาวนะจริงๆ
お疲れ様です。
สองดาว ชิบหายเว้ยไม่ได้เอาสามดาวแล้วแม่ง ได้สามได้ไหม เอา เห็นไหม สองดาวไม่ได้เอามาสามดาว เวนเอ้ยชิบหายละ ไม่ได้ละ
今日も忙しそうだね、先生。
โอเค เอาละ แต่จากนั้นนะ
さっき買ってきたんだけど、
เอากดรับรางวัลไป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ドーナツでも食べる？
อย่าเพิ่งกวนสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนแป๊บนึง โอเค อ่า เรียบร้อย โอเค เอาละทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม
めんどく
โอเค วันนี้ก็คลิปเจอกันใหม่นะครับ สวัสดี